Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Yes ma'am
ยังไงละแมม Welcome to รายการของแม่ ซึ่งรายการนะคะก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีมะลินะคะ ก็คือแหม่มก็ต่อจากนี้ก็ต้องเรียกมะลิว่าแหม่ม
เนี่ยมันเป็นฝรั่งคนเดียว แล้วมันก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดอะไรกันก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยจะอีแหม่มเอาอีกแล้วอีแหม่มเอาอีกแล้ว
เคยกินกะปิไหม
เคย
นั่นแหละก็คือแบบกะปิอ่ะ
คือเหม็นเนาะ มันจะเป็นมันก็เป็นรายการที่เราจะมาบอกว่าอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่ อะไรที่พักอะไรที่ผ่านคนส่วนมากนะ
จะคิดว่าหล่อนทำงานอะไร
เป็นนางแบบเขาชอบคิดว่าหนูเป็นนางแบบเพราะหนูแบบสูงยาวเขาดี
แล้วหล่อนเป็นนางแบบจริงไหม
เป็นนางแบบจริงหนูเป็นนางแบบมาตั้งแต่สิบสี่อะไรจะสวยไงเขาก็เลย
อืม
จะสวยไงเขาก็เลย
ให้เป็น
จริงเหรอ
จริง
หนูก็จะเป็นแบบรุ่นพี่โยยศวดีพี่เข็มรุจิราสามาริสา
เดินแบบครั้งแรกเลยอ่ะ
เดินแบบจักรยาน
จักรยานอะไรปลาจระเข้เหรอ
จักรยานแอล เอ จักรยาน แอล เอ อ่ะแม่
วงการนางงามเนี้ยเขามีการตบตีกันหลังเวที
อืม
มีการทะเลาะกันมีอะไรกันอย่างเงี้ยวงการนางแบบมีไหม
อืม อืม แต่นางแบบไม่ค่อยมีอะไรหรอกแบบ
เมา
แล้วเธอกินไหม
เขาก็จะเทให้แก้วเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าบอกแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
คำเตือน แหม่มทำรายการนี้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แหม่มอาจพูดไม่รู้เรื่อง อย่าแกล้งกันเลยนะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Yes Ma'am
Yes ma'am
Yes ma'am yes
Yes Yes ma'am
ยังไงละแมม Welcome to รายการของแม่
ทุกคนมาดูอะไรกัน ตื่นเต้นอะ
ซึ่งรายการนะคะก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีมะลินะคะก็คือแหม่มนั่นเอง
อืม
แล้วก็จะมีมัมนะคะมัมก็จะนั่งอยู่หลังกล้องเพราะไม่สวยมากพอที่จะอยู่หน้ากล้องนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวจะมีหน้าโผล่ขึ้นตรงนี้
แต่เดี๋ยวก็จะมีหน้าโผล่ขึ้นมานะให้ดูกันตรงนู้นตรงนี้นะก็ต่อจากนี้ก็ต้องเรียกมะลิว่าแหม่มเพราะว่าแล้วแล้วรายการ Yes Ma'am รายการ
เพราะอะไรทุกคนถึงเรียกเธอว่าแหม่ม
Yes Ma'am มาได้ยังไงคือ
ตั้งแต่เจอมัม
อืม
ทุกคนก็จะเรียกมารีว่าแมมเพราะเราเป็นฝรั่งคนเดียวในแบบในกลุ่มของเราอะไรอย่างนี้มารีก็จะเลยถูกเรียกว่าแมมแล้วก็
อืม อืม
รายการ Yes Ma'am มาได้ยังไง รายการ Yes Ma'am มาจากคำว่าแมมที่ทุก
แม่ม
ที่ทุกคนเรียกมารีว่าแมมเพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยมารีเป็นฝรั่งคนเดียวแล้วมารีก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
พูดอะไรกันก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยจะเรียกว่าอีแหม่มเอาอีกแล้วอีแหม่มเอาอีกแล้ว หรือว่าอะไรแบบนี้ก็เลยติดว่า
อืม
เรียกมะลิว่าแหม่ม
ใช่
อืม
แหม่มกะปิอ่ะที่ว่ากันก็คือแหม่มแหม่มกะปิ
แหละ แหละ แม่
แหม่มกะปิก็คือ มันเป็นอะไรที่แบบก็แหม่มกะปิอ่ะเคยกินกะปิไหม
เคย
แล้วแหละก็คือแบบกะปิอ่ะ
คือเหม็นเนาะ
มันก็เป็นอะไรที่ คนไทยชอบเรียกว่าอีแหม่มกะปิอีแหม่มกะปิอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคนไทยจะชอบแบบเขาเรียกว่า
ทำตัวเป็นฝรั่งแต่ตัวดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่คือมะลิเป็น
เป็นฝรั่งแต่คนไทยก็
ฝรั่ง แต่ชอบแต่มีความเป็นไทยเยอะ
อาจจะประมาณนั้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือไม่รู้ไปหา
ฉันเป็นแม่ฉันเป็นแหม่มกะปิ
ไม่ไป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 มีคนหาไปเองไม่ต้องไปคิดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่ชอบนะหนูว่าน่ารักดี
หรอแต่คนไทยไม่ชอบนะให้ใครเรียกว่าแบบกะปิอ่ะ
เอาเหรอ
เออคนไทยไม่ชอบนะ
เอาเราก็เข้าใจว่ามันดี
คนไทยไม่ค่อยโอเคกับแบบกะปิเท่าไหร่
<laughs>
เออแบบกะปิอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบฝรั่งที่แบบเหม็นเพราะฝรั่งไม่ชอบกินกะปิ
อ๋ออ๋อมันก็ไม่ได้เชิงลบไปสิ
ก็เป็นไปได้อันนี้ไม่รู้ ใช่ก็ไม่ไม่รู้คำจำกัดความของคนไทยเรียกว่าแหม่มกะปิ
อืม
มันจะเป็นมันก็เป็นรายการที่เราจะมาบอกว่าอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่
แม่นี่เหรอ
อะไรที่พักอะไรที่ผ่าน
อืม
ก็ต้องว่ากันไปแล้วถ้าถ้าคนเจอหล่อนอ่ะ
ก็ต้องว่ากันไป อืม
จะคิดว่าหล่อนแบบ
คนส่วนมากนะ
จะคิดว่าหล่อนทำงานอะไร
เป็นนางแบบเขาชอบคิดว่าหนูเป็นนางแบบเพราะหนูแบบสูงยาวเขาดี
แล้วหล่อนเป็นนางแบบจริงไหม
เป็นนางแบบจริงหนูเป็นนางแบบมาตั้งแต่สิบสี่
อืม
สมัยที่เขาโมเดลลิ่งเดินกันในสยามอะนึกออกไหม
เดินเดินกันอยู่ในสยามแล้วก็
อ่า
ก็มีคนแบบมาเจอเราก็คือพี่เอพี่สาวพี่โยโยสวัสดีเป็นคนมาแบบมาเจอฉัน
เออ
ที่สยาม
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นนางแบบมาตั้งแต่นั้นมาก็ตั้งแต่ปีสองพันสี่ สองพันห้า
อืม
จริงเหรอมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงแม่ก็สิบห้าปีแล้วนะ
แสดงว่าหล่อนต้องแก่มากแล้วนะ
ฉันไม่แก่ฉันไม่แก่ฉันเริ่มเร็วฉันฉันเริ่มตอนอายุสิบสี่ไง
อ๋อ แล้วนางแบบในสมัยเธอต้องสูงเท่าไหร่หรอ
มินิมัมร้อยเจ็ดสิบ
แล้วตัวเธอสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ตอนเริ่มเดินแบบอะสูงแค่ยังไม่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบแต่สวยไงเขาก็เลยจะสวยไงเขาก็เลย
ขา จะสวยไงเขาก็เลย
ให้เป็น
จริงเหรอ
จริง
โอ้แล้วคนอื่นนะมีคนตัวเตี้ยที่สุดยังไง มีคนตัวเตี้ยมากๆมาแต่เป็นนางแบบได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็ก็มีสมัยก่อนสมัยแบบรุ่นรุ่นโตโตหน่อยที่แบบตอนที่มะลิเดินตอนแรกๆที่ตัวเล็กหน่อยก็จะมีแม่ต่ายเพนพักอย่างเงี้ยตัวไม่สูงมากม
เออเออเออ อืมี
ไม่สูงเหรอ ทุกคนจะรู้จักไหมอะเจนเนี้ยมีแบบพวกแบบพี่มาติน
รู้จัก
ฉันเห็นแม่ตายอ่ะฉันเห็นแม่ตายทำไมก็ดูตัวสูงเขาไม่สูงเหรอ
อืม อืม แม่ต่ายตัวเล็กกว่ามารีเยอะเลยแต่ว่าสมัยก่อนอะ
คือคนไทยอ่ะไม่ใช่คนสูง
อืม
แม่จริงไหมแล้วเหมือนนี่ก็คือสูงสุดในยุคนั้นแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่ายุคยุคยุคแม่ต่ายก็แบบจะเป็นยุคพี่มาออนภาพี่มาตินพี่อุ๋มอะพี่อุ๋มอะสูง
สินใจ
สินใจก็จะไม่สูงมากอย่างเงี้ยแต่รุ่นหนูก็จะเป็นแบบรุ่นพี่โยยศวดีพี่เข็มรุจิราพี่แอมพี่สามาริสา
เออ อันคือรุ่นหล่อนเหรอ
ใช่หนูว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นคือหนูเด็กกว่าแต่เรียกว่าเดินแบบในยุคเดียวกันน่ะ นึกออกปะแม่ แต่รุ่นหนูที่สูงๆก็มีมาริยาไง มาริหนูหนูอ่ะจะเป็นยุคที่
ลูกครึ่งกำลังมาแรงลูกครึ่งคือฮอตมากคือ
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นคือที่สุดต้องเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแก๊งหนูมีนุชใช่ไหมมะลิมะลิเขาจะ
นุชคือ
ทุกโชว์แบบมารินุชมาริยางี้มั่นใจว่านุชก็คือนุชก็คือน้องสาวมาริเองน้องสาวแท้ๆใช่ก็จะมีนุชมาริยา
นุชก็คือพี่น้อง โอเค
มีไข่ซาลาบอลอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นแก๊งแบบลูกครึ่ง
ยุคสิบห้าปีที่แล้ว
อ๋อ ก็นานแล้วอะเนาะ
อืม นาน
เดินแบบครั้งแรกเลยอ่ะ
สมัยก่อนอะการเดินแบบมันมีเสน่ห์มากแม่คือ
อืม
โชว์มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปดูได้ แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะใช้นางแบบไม่เยอะไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้แบบใช้นางแบบสี่สิบห้าคนห้าสิบคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนใช้สิบห้าคนเดินคนละสามชุด
อืม
อันนี้คือยุคอันนี้คือยุคยุคมารีนะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นยุคสมัยแบบพี่ลูกเกดอย่างเงี้ย ก่อนมารีแป๊บหนึ่งอะโชว์หนึ่งเดินคนละแปดชุด
เปลี่ยนกันแบบตัวไหม้อ่ะ
แล้วตอนนั้นตื่นเต้นไหมครั้งแรกอะ
การเดินแบบโชว์แรกของมาริยะเดินแบบจักรยาน
จักรยานอะไรตาจระเข้เหรอ
จักรยานแอล เอ ไม่ไม่ จักรยาน แอล เอ อ่ะแม่รู้จักปะ
เออ
จักรยาน แอล เอ เดินอ่ะแค่เดินชุดเดียวอีกสองชุดอ่ะปั่นจักรยาน
จักรยานที่ คือหน้าหลอนหน้าถีบหรือเปล่า
หนูไม่น่าถีบแม่หนูน่ารัก
จริงเหรอ
ใช่
แล้วตื่นเต้นไหมครั้งนั้นอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจำได้เลยว่างานนั้นนะได้ สามพัน บาท ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่เอมาเจอหนูวันอังคารวันศุกร์นั้นหนูเดินเลย
ไม่มีเดินไม่มีซอไม่มีเรียน
ไม่มีไม่มีก็คือตรงนั้นเลยบนเวทีเลยก็สอนตรงนั้นเลย ข้างหน้าเลยแล้วก็เดินเลย
แล้วก็เดินเลย โอ้สามพันบาทในยุคนั้นก็ถือว่าเยอะ
สามพันบาทมันก็เหมือนยุคใหม่ๆลองดูอะไร
นะตอนนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ก็โอเคใช่แล้วหลังจากนั้นนะเขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกพันมั้งตอนนั้นอะ
หกพัน
ใช่
ต่อหนึ่งโชว์
ตอนหนึ่งโชว์นางแบบสมัยนี้มันก็มันก็เปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันสมัยนี้มันก็จะใช้คนเยอะๆให้มันดูแกรนด์ให้มันดูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะคนละแบบแต่ก่อนโหกว่าจะปั้น
เดินแบบมีผลงานทุกอย่างให้ดีที่สุดให้อยู่ใน สิบห้า เพราะว่าโชว์มันจะมีมา สิบห้า คน
จนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเราอยู่ในสิบห้าคนนี้ให้ได้อะคือถือว่าสำหรับแบรนด์ใหญ่ๆอะสำหรับแบรนด์เก๋ๆแบรนด์อาไข่แบรนด์นากาล่าอย่างเงี้ยแบบแบรนด์ใหญ่ๆวงการแฟชั่นยุคนั้นอะที่โชว์มันจะใหญ่มันจะชุดมันสวย
อืม
เสื้อผ้าแต่ละอย่างคือปักแบบตาหลุดอะแบบ
ตาแตก
ตาแตกสวยมาก
ก็คือคนปักชุดคือตายไปแล้วตอนนี้
ตายไปแล้วตาบอดไปแล้วแม่
เออ
ใช่กว่าจะได้ชุดแต่ละชุด
แล้วจำได้ไหมว่าโชว์ไหนที่ทำให้สร้างชื่อเสียงให้เธอรับคำชมมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
มาอะไรอย่างเงี้ย
อีดอกถ้ากินหน้าอย่างเงี้ยไปนอนเถอะ
จำไม่ได้อ่ะแต่ไอโชว์จำจำได้แต่โชว์ที่ที่ตัวเองอายมากพวกเนี้ยจำได้
มะลิหนูฟังคำถามดีๆลูกแม่ถามว่าโชว์ไหนที่ทำให้หนูแบบสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองและรู้สึกว่ามีรับคำชมมากที่สุด
ก็น่าจะเป็นปีแรกๆแหละแม่ที่ได้เดินอ่ะก็พวก L ปีสองพันห้าอะไรอย่างเงี้ย เดิน จำไม่ได้ว่าแบบมีชื่อเสียงหรือเปล่าแต่เหมือนยก
หนู
For example อะ
หนู เออ
ตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น น้องสาวหนูจะเป็นคนที่เดินแบบมาเป็น
เงาอะรู้เลยว่าเป็นใคร แล้วสมัยก่อนทุกคนเป็นหมด
อืม
เดินมาเห็นแค่เงาในความมืดอะ คนดูคือรู้แล้วว่าคนเนี้ยคือใคร สมัยนี้มีหรอหนูว่ามันไม่ไม่มีขนาดนั้นอะมีน้อย เหมือนทุกคนมันจะต้องสร้างตัวตนที่โคตรชัดอะเพื่อที่จะเดินแบบให้ได้อย่างอย่างนุชเนี่ยเป็นคนที่เดินแบบเดินสวยมากพอถึงปลายเวทีอะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันต้องเปิดปากก่อน แล้วค่อยกลับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำอย่างเงี้ยทุกโชว์ แล้วคนอื่นมีใคร
แล้วเธออ่ะ
คือหนูอะตามหาตัวตนตรงเนี้ยนานอยู่เหมือนกัน ว่า
แตกต่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนให้ตัวเองแค่ attitude ของตัวเองตอนตอนเดินอะไรเงี้ยหนูหนูไม่ได้มีแบบอะไรที่พอถึงปลายเวทีแล้วแล้วทำทุกครั้งอะอันนั้นน่ะหนูอันนั้นอันนั้นหนูไม่มี
อืม มาริเคยได้รับเป็น finale ไหม
เคย
การที่เดินแบบปกติกับคนที่เป็น finale อะความรู้สึกแตกต่างกันนะ
อืม มันไม่มี finale ไม่มีกฎ
คือถ้าคนอื่นพอ final พอพอเวลาเดินเราเดินแบบปกติอะมันก็จะอะต้องเดินเดินกลางกับขวากับซ้ายกับน้ำพุหรือกับอะไรแบบนี้เราก็ต้องจำแล้วเราต้องจำ pattern ให้ได้
แต่พอเราเป็น finale ปุ๊บเราเป็นชุดสุดท้ายเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนกฎมันหายไปเลยอะ เราจะเดินออกไปตรงกลางเราจะหยุด
อืม
ตรงกลางแป๊บหนึ่งเราค่อยแบบไป pose ตรงปลาย จะ pose นาน pose ช้า pose เร็ว pose ยังไงก็ได้จะหมุนสิบตลบก็ได้ไม่ผิด
ไม่ผิด อืม
แต่เขาจะไม่พูดกันนะ แต่ก็จะรู้ว่าเออถ้าเราได้เดินเป็นฟินเราจะแบบเราจะยืนเราจะ
ยืนอะไรอะยืนเออระเหยเหรอแม่เขาเรียกว่าพูดอะไรแบบนั้นยืนแบบเออแบบอะไรแบบนานขนาดไหนก็ได้อะแล้วเขาแล้วก็ทุกคนก็จะ
เออ เออ
กรีดกรีดกันอยู่หลังเวที คือมันไม่ผิด ถือว่าเราเป็นตัวปิด
เป็นตัวปี
อะไรอย่างเงี้ย ก่อนเข้าก็
และ
จะชอบหันกลับมามองกันอีกรอบนึงแล้วค่อยเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย อืม
แล้วอย่างวงการนางงามเนี้ยเขามีการตบตีกันหลังเวที
อืม
มีการทะเลาะกันมีอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
วงการนางแบบมีไหมอยากให้เล่าลึกๆหน่อย
นางแบบไม่ค่อยติดเดี๋ยวนะมันมีบ้างมันก็จะมีมันก็จะมีดราม่าระหว่างคนนู้นกับคนนี้บ้างบางทีเขาไม่คุยกันแล้วเจอเจอกันในโชว์เดียวกันแต่นางแบบไม่ค่อยมีอะไรหรอกแบบ
เมา
เมา
เมา มันจะมีสมสมัยก่อนเขาพูดคำว่าสมัยก่อนเราแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
มันจะมีเขาจะเปิดแชมเปญตลอดจะ pop แชมเปญแล้วคือตอนนั้นนะมาริก็เด็กสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ย
แล้วเธอกินไหม
เขาก็จะเทให้แก้วเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าบอกแม่นะอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็ให้กิน
ก็คือ
มันเป็นเรื่องปกติ
วงการนาง วงการนางแบบส่วนมากไม่ค่อยทะเลาะกันถ้าไม่คุยก็คือไม่คุยกันไปเลย
เออเราก็จะรู้ว่าถ้าใครแบบทะเลาะกันหรือมีอะไรกันเขาก็จะไม่คุยกัน แต่เขาก็จะไม่ได้ทำให้
ทุกคนมันอึดอัดอะ มันก็จะแค่ทุกคนก็จะรู้กันว่าอ่ะสองคนนี้เขาไม่คุยกันนะอะไรเงี้ย
แล้วเคยทำชุดของดีไซเนอร์ขาดไหม
ก็ล่าสุดไงแม่ก็แบบไป ตอนเดินแบบเหรอ มีแต่ไปอีเวนต์แล้วทำขาดเดินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์มาเรีย
แล้วเขาปรับเราไหมอันนี้คนอื่นคงอยากรู้อะ
ล่าสุดล่าสุดมารีไม่โดนเพราะเป็นแบรนด์เพื่อนแต่บางทีอะถ้าสมมติเราทำเสื้อพังจริงๆแล้วเรายืมเขามา
เออ
เราก็ต้องจ่ายแต่เขาก็จะแบบให้
อันนี้คือเหมือนตอนเดินแบบปะคะ
เดินแบบมันเหมือนถ้าชุดเป็นอะไรอะไรเงี้ยมันเขาก็จะไม่ได้เก็บอะไรกับเราขนาดนั้นนะแม่ ไม่รู้ว่าหนูไม่เคยทำ
อืม
ว่าหนูไม่เคยทำ
อ๋อ
แต่ที่เห็นคนอื่นก็ส่วนมากเขาก็ดีไซเนอร์ก็จะแค่แบบบ่นๆว่าชุดพัง แต่อยู่ดีๆจะไปปรับนางแบบอ่ะชุดนี้แบบหกหมื่นอย่างเงี้ยอืมก็ไม่ได้
อื ม อื
อืม
ม
ใช่
โอเค
เคยเดินแบบกับงูไหมเคยเอางูมาพันตัวไหม
เคยถ่ายแบบ แต่ว่างูมารีไม่ได้ถ่ายกับงู แต่วันนั้นน่ะงูอยู่งูแบบงูอยู่ในสตูอะอันนั้นน่ะเคย
แล้วงูอะไรที่ชอบมากที่สุดล่ะคะแม่
ชอบไพทอน
จริงเหรอมีลักษณะยังไงคะงูตัวนั้นนะคะ
ใช่ มีลักษณะใหญ่ เกล็ดก็จะเล็กหน่อย เอามาทำกระเป๋าแล้วสวยมาก
อ๋อชอบงูกินูงูไหมคะ
ชอบง ไม่กินแม่
อมไหมคะ
อืม
<laughs> หลอกก็คือจะบอกว่าเดินแบบจักรยานคือพัก
คือพักมันประหลาด แต่แต่เราก็ขอบคุณนะ เพราะมันเป็นงานแรกที่ทำให้เราได้มาอยู่ในวงการนี้ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเล่าที่ตลก เออ
แล้วอันไหนให้ผ่านชอบมากการเดินแบบแบบนี้
เคยเดินแบบแบรนด์วาทิตอิทธิ
เออ
แล้วเป็นแบรนด์ที่เสื้อผ้ามันจะ elegant elegant เป็นกระโปรงเขาเรียกว่าทรงอะไรแบบ pencil อะทรง
โรดิสอ
ทรงดินสออะเออแล้วมันแคบมาก
เออ
มันคือเข่าอะชนกัน เวลาเดินอะเข่ามันติดกันอยู่อย่างเงี้ย เดินยังไงให้ไม่เป็ด แล้วเดินยังไงให้เร็ว แล้วคือเป็นเป็นโชว์ของป้าตือ แล้วป้าตือก็แบบเร็วอีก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 อยู่อย่างเงี้ย แล้วเข่าก็แบบเดินอย่างเงี้ย
เหรอ
เก๋อะคือพอดูออกมาแล้วชุดชุดราตรียาวหรือชุด elegant elegant แบบผู้หญิงผู้หญิงเป็นแบบผ้าลูกไม้อะ
มีคนล้มไหมในนั้นน่ะ
ไม่มีไม่มีปกติคนล้มมันจะเป็นฉัน
จริงเหรอ
จริง ล้ม มันเลยเคยล้มลงไปแบบ ล้มลงไปแบบมือแบบจับพื้นอย่างนี้เลยอะเข่าชนพื้น
เด้งกลับขึ้นมาแล้วก็เดินต่อเลย
อ่ะอันนั้นเป็น
เก่ง
moment ที่แบบภาคภูมิใจมากในวงการในในแบบการเดินแบบ ที่จังหวะมันดีขนาดนั้นนะที่เดินอยู่แล้วก็รองเท้ามันก็หลุดต่อเลย
ว่า
อย่าลืมนะคะไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ กับรายการ Yes Ma'am ยังไงละแหม่มกันด้วยนะคะ